กราบสวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนสายกีฬาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับมาจัดให้เลย 2 ตัวหน้าช่องเน้นๆกันไปเลยนะครับวันนี้นะครับมาดูกันที่ศึกคาราบาวครับอังกฤษนะครับคู่ตี 1:45นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของเบวัตฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับแฮนดิแคปนะครับแมนซิตี้แบกไว้ถึง 2 ช่วงตัวครึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่านะครับวันนี้ความพร้อมของทางด้านของแมนซิตี้นะครับก็จะเก็บตัวหลักๆไว้นะครับก็ ทางด้านของเป๊ปนะครับก็นะครับเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็วันนี้ผู้เล่นหลักๆนะครับก็ต้องพักนะครับหลายตัวกันเลยทีเดียวอย่างทางด้านของ เควินเดอบรอยน์เนี่ยครับก็มีอาการบาดเจ็บนะครับสภาพร่างกายก็ยังไม่พร้อมเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของ อย่างกองกลางอย่างโรดลี่นะครับก็มีอาการบาดเจ็บที่เจอกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับทางด้านของเนธานอาเก้นะครับก็มีปัญหาเจ็บที่ต้นขานะครับก็โอ้โหต้องบอกเลยว่านะครับวันนี้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็ไม่ได้ลงนะครับเป็น 11 ตัวจริงนะครับก็โอ้โหทางด้านของแมนซิตี้นะครับขาดผู้เล่นหลักๆไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับแฮนดิแคปเปิดมาถึง 2 ช่วงตัวครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้นะให้มองบนดีกว่านะครับไม่อันตรายแน่นอนนะครับมองบนไปที่ 3 ช่วงตัวครึ่งถึง 4 ช่วงตัวนะครับมีแน่นอนนะครับ3เม็ดเม็ดที่4นะครับต้องเกิดแน่นอนนะครับก็วันนี้นะครับเชื่อว่าทางด้านของแจ็คกิลิตนะครับแล้วก็ทางด้านของ ฟินโฟเดนเนี่ยนะครับน่าจะทำประตูให้กับแมนซิตี้ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ให้ติดบนไปที่ 3 ช่วงตัวครึ่งถึง 4 ช่วงตัวนะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับก็เหมือนกันนะครับคู่ตี 1:45นะครับเป็นทางด้านของเชลซีเปิดบ้านพบกับทางด้านของบาโลนะครับวันนี้เชลซีโหค่อนข้างที่จะเปิดแฮนดิแคปมาค่อนข้างที่จะสูงน่าดูเลย 3 ช่วงตัวครึ่งนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีเนี่ยนะครับก็ ต้องบอกว่านะครับฟอร์มนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวนะครับก็ วันนี้เชลซีนะครับความพร้อมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับทางด้านของบาโลเนี่ยนะครับก็ไม่หมู่เหมือนกันนะเกมในรายการของเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเปี้ยเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ติดบนไว้เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับติดบนวัดใจไปที่ 4 ช่วงตัวนะครับ4 ช่วงตัวมีแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีทางด้านของแมนซิตี้ติดบน 3 ช่วงตัวครึ่งถึง 4 ช่วงตัวนะครับแล้วก็เชลซี 4 ช่วงตัววัดใจกันไปเลยนะครับสำหรับชุดโครงการนะครับก็อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านในโน้ตเหมือนเดิมนะครับ @KKT168 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยอย่าลืมกันก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ต่อนะครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์ให้ละเอียดกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรนะเดี๋ยวรอสดชื่นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ